สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ทางช่อง THT TV จะพาคุณผู้ชมมาพบกับ สิบสอง อำเภอในจังหวัดพิจิตรคลิปเดียวครบทุกอำเภอแต่ก่อนรับชมคลิปวิดีโออย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ หนึ่ง อำเภอเมืองพิจิตร อำเภอเมืองพิจิตรเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดพิจิตร เป็นอำเภอศูนย์กลางการปกครอง การคมนาคม การศึกษา การแพทย์ อุตสาหกรรม และเศรษฐกิจของจังหวัดพิจิตร อำเภอเมืองพิจิตรแบ่งเขตการปกครองออกเป็น สิบหก ตำบล หนึ่งร้อยสามสิบสี่ หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด เจ็ดร้อยสามสิบแปดจุดเก้า ตารางกิโลเมตร หรือ สองร้อยแปดสิบห้าจุดสาม ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด หนึ่งแสนเจ็ดพันแปดร้อยเก้า คน สอง อำเภอวังทรายพูน เดิมอยู่ในเขตการปกครองของอำเภอเมืองพิจิตร ต่อมาทางราชการได้แบ่งแยกท้องที่ส่วนหนึ่งของอำเภอเมืองพิจิตร ตั้งเป็นกิ่งอำเภอเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด และยกฐานะกิ่งอำเภอวังทรายพูน ขึ้นมาเป็นอำเภอวังทรายพูน ลงวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ อำเภอวังทรายพูนแบ่งเขตการปกครองออกเป็น สี่ ตำบล ห้าสิบเจ็ด หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด สองร้อยห้าสิบเก้าจุดห้าศูนย์หนึ่ง ตารางกิโลเมตร หรือ หนึ่งร้อยจุดหนึ่งเก้าสี่ ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบ คน สาม อำเภอโพประทับช้าง โพประทับช้างเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดพิจิตร อำเภอโพประทับช้างตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของจังหวัด อำเภอโพประทับช้างแบ่งเขตการปกครองออกเป็น เจ็ด ตำบล เก้าสิบเก้า หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบแปดจุดห้าหกหนึ่ง ตารางกิโลเมตร หรือ หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดหนึ่งหกสาม ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด สี่หมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบเก้า คน สี่ อำเภอตะพานหิน ตั้งเป็นกิ่งอำเภอตะพานหินลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า โดยมีผลบังคับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมปีเดียวกัน และต่อมาได้มีพระราชกฤษฎีกายกฐานะขึ้นเป็นอำเภอตะพานหิน ลงวันที่ แปด เมษายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม โดยให้มีผลบังคับตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายนปีเดียวกัน อำเภอตะพานหินแบ่งเขตการปกครองออกเป็น สิบสาม ตำบล เก้าสิบเจ็ด หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด สี่ร้อยหกสิบแปดจุดเก้าสามศูนย์ ตารางกิโลเมตร หรือ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดจุดศูนย์ห้าห้า ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด หกหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด คน ห้า อำเภอบางมูลนาก บางมูลนากเป็นอำเภอหนึ่งทางตอนใต้ของจังหวัดพิจิตร และเป็นหนึ่งในสามอำเภอของจังหวัดที่มีทางรถไฟสายเหนือพาดผ่าน ห่างจากตัวจังหวัดไปทางทิศใต้ประมาณ ห้าสิบสอง กิโลเมตร อำเภอบางมูลนากแบ่งเขตการปกครองออกเป็น สิบ ตำบล เจ็ดสิบแปด หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ด ตารางกิโลเมตร หรือ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดแปด ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คน หก อำเภอโพทะเล อำเภอโพทะเลตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของจังหวัด อำเภอโพทะเลแบ่งเขตการปกครองออกเป็น สิบเอ็ด ตำบล เก้าสิบเจ็ด หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบสี่จุดสี่ ตารางกิโลเมตร หรือ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดจุดศูนย์ ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด ห้าหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบ คน เจ็ด อำเภอสามง่าม สามง่ามเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดพิจิตร เป็นอำเภอลำดับที่เจ็ดของจังหวัด และเป็นอำเภอพิเศษที่จัดตั้งโดยไม่ต้องผ่านการเป็นกิ่งอำเภอ ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำยมตอนใต้ พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบลุ่ม ประชาชนส่วนใหญ่มีอาชีพในการทำนา อำเภอสามง่ามแบ่งเขตการปกครองออกเป็น ห้า ตำบล แปดสิบ หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด สามร้อยสามสิบแปดจุดศูนย์แปด ตารางกิโลเมตร หรือ หนึ่งร้อยสามสิบจุดห้าสาม ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสอง คน แปด อำเภอทับคล้อ เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เดิมขึ้นกับตำบลท้ายทุ่ง อำเภอบางมูลนาก และเมื่ออำเภอตะพานหินยกฐานะเป็นอำเภอ จึงขึ้นกับอำเภอตะพานหิน เป็นตำบลทับคล้อ ต่อมาเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก กระทรวงมหาดไทยได้ประกาศจัดตั้งเป็นกิ่งอำเภอทับคล้อ อำเภอทับคล้อแบ่งเขตการปกครองออกเป็น สี่ ตำบล ห้าสิบหก หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบแปดจุดสองแปดเจ็ด ตารางกิโลเมตร หรือ หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดศูนย์ห้าเจ็ด ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด สี่หมื่นสองพันสองร้อยหกสิบหก คน เก้า อำเภอสากเหล็ก ท้องที่อำเภอสากเหล็กเดิมเป็นส่วนหนึ่งของอำเภอเมืองพิจิตร ตั้งขึ้นเป็นกิ่งอำเภอสากเหล็ก โดยให้มีผลบังคับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบแปด และต่อมาได้มีพระราชกฤษฎีกายกฐานะขึ้นเป็นอำเภอสากเหล็ก ในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยให้มีผลบังคับตั้งแต่วันที่ แปด กันยายนปีเดียวกัน อำเภอสากเหล็กแบ่งเขตการปกครองออกเป็น ห้า ตำบล สี่สิบ หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดสี่ ตารางกิโลเมตร หรือ หกสิบแปดจุดหนึ่ง ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด สองหมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบห้า คน สิบ อำเภอบึงนาราง ท้องที่อำเภอบึงนารางเดิมเป็นส่วนหนึ่งของอำเภอโพทะเล ตั้งเป็นกิ่งอำเภอบึงนาราง ลงวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โดยมีผลบังคับตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคมปีเดียวกัน ยกฐานะขึ้นเป็นอำเภอบึงนารางในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ มีผลบังคับตั้งแต่วันที่ แปด กันยายนปีเดียวกัน อำเภอบึงนารางแบ่งเขตการปกครองออกเป็น ห้า ตำบล ห้าสิบเอ็ด หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบจุดหกหนึ่ง ตารางกิโลเมตร หรือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจุดเก้าแปด ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด สองหมื่นแปดพันแปดร้อยยี่สิบห้า คน สิบเอ็ด อำเภอดงเจริญ ท้องที่อำเภอดงเจริญเดิมเป็นส่วนหนึ่งของอำเภอบางมูลนาก ตั้งเป็นกิ่งอำเภอดงเจริญเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โดยมีผลบังคับตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคมปีเดียวกัน ยกฐานะกิ่งอำเภอดงเจริญขึ้นเป็นอำเภอดงเจริญ ในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยให้มีผลบังคับตั้งแต่วันที่ แปด กันยายนปีเดียวกัน อำเภอดงเจริญแบ่งเขตการปกครองออกเป็น ห้า ตำบล ห้าสิบห้า หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด สองร้อยยี่สิบจุดสามศูนย์ ตารางกิโลเมตร หรือ แปดสิบห้าจุดศูนย์หก ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสี่สิบแปด คน สิบสอง อำเภอวชิรบารมี วชิรบารมีเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดพิจิตร จัดตั้งขึ้นเป็นอำเภอในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นอำเภอลำดับที่ สิบสอง ของจังหวัด และเป็นอำเภอพิเศษที่จัดตั้งโดยไม่ต้องผ่านการเป็นกิ่งอำเภอ อำเภอวชิรบารมีแบ่งเขตการปกครองออกเป็น สี่ ตำบล ห้าสิบ หมู่บ้าน มีพื้นที่ทั้งหมด สองร้อยห้าสิบเก้าจุดห้า ตารางกิโลเมตร หรือ หนึ่งร้อยจุดสอง ตารางไมล์ มีประชากรทั้งหมด สามหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า คน